เอาโอเคทุกคนครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะผมนั่นก็คือ Top Up นั่นเองนะครับ มี ดาบคาตานะเข้ามาใหม่ใช่ไหมครบรอบ4ปีที่มันบอกนะครับก็วันนี้เป็นวันที่26นะครับผม ก็ถ้าเป็นวันที่ไม่ดิวันที่26หมดจะหมดวันที่1นะครับผมก็จะไม่สามารถเติมได้แล้วก็นะครับผมคาตานะตัวนี้ไม่ใช่ของแรนะครับผมก็จะเอากลับมาขายนะครับก็น่าถ้าเอากลับมาขายก็น่าจะแพงขึ้นสัก 2,000 เพชรอย่างนี้นะครับผมก็ ตอนนี้นะครับเป็นของฟรีสำหรับสายเติมนะครับผมย้ำอีกทีนะของฟรีสำหรับสายเติมไม่ใช่ของฟรีสำหรับสายฟรีนะครับผมก็คิดว่าน่าจะต้องเก็บไว้แหละนะครับผมว่ามันเป็นของฟรีนะ สำหรับผมนะสำหรับสายเติมนะมันเป็นของฟรีนะเราเติมเพชรเพื่อที่จะได้มันซึ่งมันก็บังคับให้เราเติมอยู่ดีนั่นแหละนะ เดี๋ยวเรามาเติมกันดีกว่านะผมเก็บสะสมไว้ยังไงสักกิจกรรมวันนี้ก็มี แบบว่าหมัดใหม่เข้ามาที่ผมไม่ได้รีวิวนะโอ้โหแบบผมขี้เกียจมากเลยโอเคเรามาเติมกันดีกว่านะผม499เพชรนะครับผม ก็179บาทนะฮะ เอาโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม179บาทก็540เพชรเอ้ย520เพชรนะครับโอเคไปที่หน้าเติมเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของคาตานะสายฟรีเอ้ยของฟรีสำหรับสายเติมนะครับผมนี่เลยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ สวมใส่ไปเลยนะครับ มาดูกัน นี่คาตานะไฟ <laughs> ผมถืออยู่นะ โอเคมาเปลี่ยนดาบกันหน่อยดูซิ นี่นะครับใส่ในล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมนี่ เอฟเฟกก็น้อยนิดนึงนะครับน้อยไปนิดนึง นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของหมัดปีใหม่เอ้ย ผมจะพูดปีใหม่ละในส่วนของหมัดครบรอบ4ปีนะครับผมโอเคมาดูกันเลยนะครับฮัลโหลสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีเหล่าอัศวินรัตติกาลและวันที่27สิงหาคมด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีหมัดใหม่เข้ามานั่นเองนะครับผมก็เป็นหมัด
ใช่
ครบรอบ4ปีนะอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับแล้วก็เมื่อวานก็เป็น top up ของคาตานะนะครับผมเป็นของฟรีสำหรับสายเติมนะครับ ใครที่แบบว่าเป็นสายเติมนะครับผมสายเติมจ๋าเลยนะผมก็ควรจะเติมเก็บไว้นะเพราะว่ามันเป็นของฟรีอนาคตข้างหน้านะผมมันจะกลับมาขายแพงกว่าเดิมแน่นอนนะครับ
ต้องพูดว่าใครที่เป็นสายสะสมมากดีกว่า
เออใช่เป็นสายสะสมก็ควรเติมนะมันก็เหมือนกับของฟรีนั่นแหละนะทุกคนที่ได้มานะครับ ถ้าใครไม่เอาตอนนี้นะ ถ้ามันกลับมาอีกรอบ มันจะแพงกว่าเดิม100 เท่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูของฟรีกันดีกว่านะครับ แป๊บหนึ่งเด้อเรามาดูของฟรีกันดีกว่านะว่ามีอะไรนะก็สำหรับวันที่28นะผมก็มีตัวละครฟรีนะครับ ก็ถ้าใครที่แบบว่ารับไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าใครแบบว่ามารับไม่ทัน อนาคตข้างหน้าก็จะมาขายแบบว่าแพงกว่าเดิมนะครับผมประมาณ499เพชรอย่างที่มันเคยมาเมื่อก่อนนะ ลองดูนะ ตัวละคร
Uh-huh. Spin.
Çarpık.
I deliver through danger.
เห็นไหม ตัวนี้ชิโร่ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ทันอ่ะมันก็มาขาย499นะผม
Some people are prisoners of their own.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าหมัดใหม่เป็นยังไงนะ นี่นะผมจริงๆแล้วมันควรจะมากับชุดนะครับเป็นแบบว่าเหมือนเซิร์ฟต่างชาติเซิร์ฟนอกอ่ะมันจะมี
พรุ่งนี้ชุดมาพรุ่งนี้ชุดมา
ใช่เหรอพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่28ชุดมา
จริงๆแล้วมันควรจะมาพร้อมกันนะถ้าเป็นเซิร์ฟแบบว่าเซิร์ฟนอกอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs> เซิร์ฟนอก
เซิร์ฟเนาะ
<laughs> เนี่ย
What? What?
ถ้าเป็นเซิร์ฟนอกมันจะมีแบบว่าโทเค็นใช้โทเค็น4อันก็ได้หมัดแล้วนะ5อันก็ได้ชุดนะครับผมก็สำหรับหมัดนี้ หมัดเนี่ยเสียงแปลกมากเลยนะทุกคนทุกคนว่ามันเท่ตรงไหนไหมทุกคนว่ามันเท่ไหมผมว่ามันไม่เท่เลยนะดูดิ มันอ้วนๆอ่ะมันอ้วนๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะทุกคน เนี่ย อ้วนมากเลย อ้วนอ้วนนะ แล้วก็เสียงมันก็แปลกๆด้วยนะมันสู้อะไรก็ไม่ได้กับหมัดไฟของผมเลยอะ
ใช่
แล้วแต่ถ้าทุกคนแบบว่าเอ้ย มีหมัดไซตามะแล้วอะ จะเอาอีกไหมไม่ควรเอานะ ว่ามัน
เปลืองตังค์
เสียงมัน ใช่เสียงมันแปลกๆและหมัดคอบบ้า ยังสวยกว่าเยอะเลยนะ หมัดไฟ หมัดน้ำแข็งมันยังดีกว่าเยอะเลยนะทุกคน ก็สำหรับใครที่จะมาเล่นกิจกรรมนี้นะผมอย่าง มีกรณีศึกษาแล้วนะผมก็เป็นของคอบร้านะครับก็คือถ้ากด100เพชรนะครับมันก็จะได้เลยโทเค็น1กดอีก200ก็ได้อีก2โทเค็น300ก็ได้อีก3โทเค็น แล้วก็400ก็ได้ของเกลือ500ก็ได้ของเกลือสรุปนะครับทั้งหมด 2,500 เพชรนะครับ2,500 เพชรตีไปนะครับผม
ตีไป
2,500 เพชรอย่างชุดคอบร้า
การันตีแล้วก็การันตีก็ได้2,500อ่ะ
ใช่ 2,500 เพชรนะครับผมประมาณนั้นนะไม่มากไม่เกินนะครับ
ไม่เกิน
ใช่ไม่เกินนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้ละกันแล้วก็มีของฟรียามว่างนะครับและของฟรียามว่างใช่ไหมก็คือของ4ปีตรงนี้นะทุกคนมีดูตรงนี้ นี่อย่าลืมมารับชุดฟรีด้วยนะทุกคนถ้าทุกคนแบบว่าเล่นประจำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมารับชุดตัวผู้ชายฟรีได้เลยนะนี่ผมก็มีแล้วนะตัวนี้ผมก็แลกไปแล้วนะผมไม่รู้ว่าผมไปแลกก่อนทำไมนะ แทนที่จะรอทำคลิปกับทุกคนนะแล้วก็มีของแบบทุกคนอาจจะไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้โทเค็นพวกนี้หามาจากไหนนะครับผมก็ มาที่ตู้สุ่มตรงนี้นะเนี่ยแล้วก็เล่น แล้วก็หมุนไป มันก็จะได้ประมาณนี้นะผมแล้วก็มีสิทธิ์ได้กล่องด้วยนะ นี่ดูได้กล่องปืนอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ของกล่องปืนที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น MP40 นั่นแหละนะครับ ก็ของแพงน่าดูของแพงเลยแหละ แล้วก็มีของ4ปีตรงนี้ด้วย เป็นระเบิดนะผมให้ไปถ่ายรูปกับ หมวดนี้ คนที่เขาไปเต้นกันอ่ะเนี่ยหมวดเนี้ย ก็กดเข้าไปมันก็เจอตัวละครแล้วก็ไปถ่ายรูปกับเขานะครับผมถ่ายมาให้หมดทุกตัวเลย แล้วเราก็จะได้ในส่วนของระเบิดนะครับผมก็ได้มาแล้วนะ
อย่าลืมกดซับช่องผมด้วย
โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมมารีวิวเฉยๆนะสำหรับคลิปนี้ ฝากช่อง X Event ด้วยนะ ไป unsub มันแล้วกด dislike มันด้วยนะครับ
ชอบครับชอบ
ไว้เจอกัน <laughs> ไว้เจอกันครับคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ